ตอนที่ 3719 กระท่อมริมทะเลสาบ ฟังเจ้าสำนักพูดเช่นนี้แล้วทุกคนประหลาดใจเล็กน้อย มีคนยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ลับหลังเขาอย่างนั้นหรือ ทันใดนั้นแต่ละคนสบตากันอย่างอดไม่ได้ ผู้นำยอดเขาซุนฟังดังนั้นแล้วสะท้านใจ เงยหน้ามองไปตามสัญชาตญาณ เห็นสายตาของเจ้าสำนักทอดมองเขาอยู่พอดี ครั้นเห็นเช่นนั้นเขาตั้งสติสงบจิตใจทันที เอาละแยกย้ายเถอะ เจ้าสำนักกล่าวให้พวกเขากลับไปทั้งหมด ต้วนอินเหอตกใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้อีกครั้ง ตั้งแต่เมื่อครู่นี้จึงอึ้งงันอยู่ตลอดเวลา ดึงสติกลับมาไม่ได้อยู่บ้าง เขารู้ว่าหากเผชิญหน้ากับคนพวกนั้น ผลที่ตามมาย่อมเลวร้ายเกินกว่าที่คนทั่วไปจะรับไหว ตอนนี้ตระกูลพวกนั้นน่าจะได้ลิ้มรสผลที่ตามมานี้แล้ว นึกถึงคำพูดที่พวกเขากล่าวว่า หากไม่เห็นด้วยก็สู้กันอีกครั้ง เขาผันลอบส่ายหน้าในใจ ไม่ว่าสำหรับเขา สำนักเซียนนภาพิสุทธิ์หรือสำนักตระกูลทั้งหลาย คนพวกนั้นมั่นใจในตนเองและเย่อหยิ่งเหลือเกิน ไม่ ไม่ควรบอกว่าพวกเขาเย่อหยิ่ง เพราะเดิมทีพวกเขามีนิสัยเย่อหยิ่งอยู่แล้ว เขามองท้องฟ้าไกลๆ นึกถึงสตรีชุดแดงที่งามล้ำเลิศคนนั้น ในใจลอบคิดว่าต้องมีสักวันที่พวกเขาได้พบกันอีกครั้ง หลังจากตู้ฝานกับลูอินสอบถามเรื่องเกี่ยวกับเมืองหลิงเซียนแล้ว พวกเขาค่อยๆมุ่งหน้าไปทางเขตทิศใต้ เดินเล่นที่ตรอกหลิงเซียน ซึ่งเสี่ยวเอ๋อเล่าถึงก่อน แม้บอกว่าที่นี่เป็นตรอกแต่ความจริงแล้วกลับใช้ตรอกนี้แบ่งแยกเขต อีกด้านหนึ่งของตรอกยังมีทหารเมืองเฝ้าอยู่ พวกเขาเข้าไปอย่างเงียบเชียบมองดูรอบข้าง พบว่าที่นี่คล้ายคลึงกับเขตจวนตระกูลเฟิงที่พวกเขาอาศัยอยู่ก่อนหน้านี้อยู่บ้าง ล้วนเป็นสถานที่หรูหราแถมสภาพแวดล้อมเงียบสงบ ไม่มีคนเดินพลุ่งพล่าน พอเดินเล่นรอบๆแล้วพวกเขามองเห็นเรือนที่ยังไม่มีคนอาศัยอยู่หลังหนึ่ง และเห็นว่าเรือนหลังนั้นค่อนข้างห่างไกล บริเวณรอบข้างสงบเงียบ สองคนจึงตัดสินใจทันที ที่นี่ก็แล้วกัน ตู้ฝานกับลูอินพูดพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย สิ้นเสียงนั้นทั้งสองคนสบตากันแล้วหัวเราะขึ้นมา กระท่อมริมทะเลสาบหรือ ตู้ฝานมองป้ายข้างใต้ประตู ก่อนจะพูดกับลูอินไป พวกเราไปจัดการซื้อเรือนหลังนี้เถอะ พวกเขาตรงไปหาเจ้าเมืองที่รับผิดชอบเขตทิศใต้ เพียงแต่มาถึงหน้าจวนเจ้าเมืองและแจ้งเจตนาการมาแล้วกลับเข้าไปไม่ได้ ไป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  เจ้าเมืองใช่คนที่พวกเจ้าอยากพบก็ได้พบเสียที่ไหน เร็วเข้ามาทางไหนไปทางนั้นเลย ทหารเมืองเฝ้าจวนเขตเมืองทางทิศใต้ไล่ทั้งสองคน ตู้ฝานยิ้มขยับพัดในมือเบาๆพวกข้ามาที่นี่เพื่อลงหลักปักฐาน เจ้าก็ไปรายงานสักหน่อยเถอะ เขาพูดพลางยัดอัญมณีสองก้อนใส่มืออีกฝ่าย ทหารเมืองมองในมือครั้งหนึ่งน้ำเสียงอ่อนลงหลายส่วน พวกเจ้าไปเถอะ พวกเจ้าพบเจ้าเมืองไม่ได้ วันวันหนึ่งเจ้าเมืองมีธุระมากมายต้องจัดการ จะไปช่วยพวกเจ้าจัดการเรื่องลงหลักปักฐานได้อย่างไร อยากลงหลักปักฐานก็ไปสำนักตั้งถิ่นฐานและเข้าแถว ที่นั่นมีคนช่วยพวกเจ้าจัดการได้แน่นอน ตู้ฝานฟังจบแล้วก็ยิ้ม จวนแถบตอกหลิงเซียนเหมือนต้องมาพบเจ้าเมืองเพื่อจัดการเท่านั้นกระมัง ได้ยินพวกเขาพูดถึงเรือนฝั่งตอกหลิงเซียน ทหารเมืองจริงจังขึ้นอีกหลายส่วน พวกเจ้าอยากซื้อเรือนที่ตอกหลิงเซียนหรือ พวกเจ้ามาจากตระกูลใด ทั่วไปแล้วคนที่ซื้อจวนที่นั่นได้ล้วนไม่ใช่บุคคลที่พวกเขาหาเรื่องด้วยได้ เพียงแต่สองคนตรงหน้ามีกลิ่นอายไม่ธรรมดา แต่น่าจะไม่ใช่คนที่มาจากตระกูลใหญ่อะไรกระมัง ตู้ฝานยิ้มกล่าวกับหลูอินว่า พวกเราไปเถอะ จากนั้นเขาก็หมุนกายจากไปจริงๆ ตอนที่ 3720 เจ้าเมืองแจ้งจุดประสงค์ เห็นพวกเขาหมุนกายจากไปทหารเมืองคนนั้นเพียงต้องมองพวกเขาครู่หนึ่งทว่าไม่ได้สนใจอะไรมาก หลังจากตู้ฝานกับหลูอินไปแล้ว กลับอ้อมไปยังอีกด้านหนึ่งของจวนเจ้าเมือง มองกำแพงล้อมจวนเจ้าเมืองแล้วสองคนพลันสบตากันทันใดนั้นก็กระตุ้นปราณกระโดดเข้าไปข้างใน ผู้คุ้มกันจวนเจ้าเมืองมีไม่น้อย แต่ด้วยระดับพลังของพวกเขาแล้ว อยากเข้ามาที่นี่อย่างเงียบเชียบย่อมไม่ใช่เรื่องยากอะไร พวกเขาวนรอบภายในจวนเจ้าเมืองรอบหนึ่ง หลังจากพบเรือนของเจ้าเมืองแล้วเห็นเขาไม่ได้อยู่ในเรือน ทั้งสองคนจึงยืนอยู่บนต้นไม้ครู่หนึ่งพลางแผ่จิตรับรู้ออกไป พี่เสี่ยวชิวท่านจะไปส่งชาโสมให้เจ้าเมืองหรือ สาวใช้นางหนึ่งมองสาวใช้อีกคนหนึ่งพร้อมกับถามด้วยรอยยิ้ม ตู้ฝานกับหลูอินเลิกแผ่จิตรับรู้พวกเขาตามหลังสาวใช้นางนั้นไปทางห้องหนังสืออย่างเงียบๆ เมื่อสาวใช้ส่งชาและจากไปแล้ว ทั้งสองคนมองผู้คุ้มกันในลาน ทั้งภายในและภายนอกมีกันอยู่แปดคน ตรงประตูห้องหนังสือยังยืนอยู่อีกสองคน หลู่อินมองตู้ฟานก่อนขยับมือ กดจุดลมปราณของคนพวกนั้นที่อยู่ข้างๆจากบนอากาศ คราวนี้ค่อยกระโดดลงมาพร้อมกับตู้ฟาน มาถึงหน้าประตูห้องหนังสือ ประตูส่งเสียงแอดเมื่อถูกเปิดออก สองคนเดินเข้าไปเห็นชายวัยกลางคนหน้าโต๊ะหนังสือกำลังก้มหน้าก้มตาจัดการอะไรบางอย่าง ครั้นได้ยินเสียงเปิดประตูอาจรู้สึกได้ถึงความผิดปกติด้วย จึงเงยหน้ามองพวกเขา พวกเจ้าเป็นใคร ถังจื้ออู่ขมวดคิ้วมองสองคนนั้นที่เดินเข้ามาข้างนอกไม่มีเสียงประกาศ ไม่มีความเคลื่อนไหวใดเช่นกัน แค่คิดก็รู้แล้วว่าไม่มีใครรู้ว่าสองคนนี้เข้ามาโดยสิ้นเชิง จวนเจ้าเมืองโอโถงทว่าสองคนนี้ลอบเข้ามาแล้วกลับไม่มีใครรู้ ระดับพลังของพวกเขาย่อมไม่ธรรมดา เมื่อคิดถึงตรงนี้แล้วสายตาเขาพิจารณาทั้งสองคนครู่หนึ่ง กระนั้นมองอย่างไรก็มองระดับพลังพวกเขาไม่ออก ในฐานะที่เป็นเจ้าเมืองของเขตทิศใต้ ระดับพลังของเขาไม่นับว่าแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเจ้าเมืองทั้งสี่ ไม่นับว่าอ่อนแอที่สุดเช่นกัน แต่ตอนนี้แม้แต่ระดับพลังของสองคนตรงหน้ายังมองไม่ออก นี่ทำให้เขาลอบหวั่นเกรงในใจอย่างอดไม่ได้ และเป็นเพราะมองระดับพลังพวกเขาไม่ออก หลังจากเขาเห็นว่าทั้งสองคนคล้ายไม่มีเจตนาร้าย จึงคลายใจลงเล็กน้อย หัวใจสงบนิ่ง แล้วยกชาโสมบนโต๊ะขึ้นจิบคำหนึ่งท่วงท่ามั่นคงไม่รีบไม่ร้อน มีธุระอะไรนั่งลงพูดเถอะ เขาบอกทั้งสองคนด้วยมาดของเจ้าเมืองคนหนึ่ง ท่าทางที่ไม่ธรรมดาทำให้ตู้ฟานกับโลอินต้องมองดูเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป พวกเขาเดินไปข้างหน้าแล้วนั่งลง ตู้ฝานขยับพัดในมือเบาๆ จากนั้นพูดอย่างไม่ยี่หระว่า ท่าทางเจ้าเมืองถังไม่ธรรมดาดังคาด เขาพูดจบแล้วก็มองเจ้าเมืองคนนั้น แย้มยิ้มออกมา พวกข้ามีเรื่องอยากรบกวนเจ้าเมืองถังจริงๆ เพียงแต่พบด้วยวิธีการที่ตรงไปตรงมากลับเป็นเรื่องยาก ทำได้เพียงใช้วิธีบุกรุกมารบกวนแล้ว พวกข้าเสียมารยาทเช่นนี้ หวังว่าเจ้าเมืองถังจะไม่ถือโทษ ถังจื้ออูเห็นว่าเขาเป็นคุณชายผู้สง่างาม แม้เผชิญหน้ากับเจ้าเมืองคนหนึ่งอย่างเขา ก็ไม่ได้มีความประหม่าหรือเคร่งเครียดเลยแม้แต่ครึ่งส่วน กลับผ่อนคลายและสบายใจมากด้วยซ้ำไป ส่วนพัดในมือเขาเพียงมองปราดเดียวรู้แล้วว่าไม่ใช่ของธรรมดา เห็นดังนั้นแล้วเขาไม่สืบสาวอีกว่าแท้จริงแล้วเสียมารยาทหรือไม่ เพียงถามเสียงขรึมว่า พวกเจ้าเป็นใคร มาหาข้ามีธุระอะไร